ระหว่างสี่คู่นี้คุณชอบคู่ไหนมากกว่ากัน คู่ที่หนึ่ง
มีใจก็เฝ้ามาเฝ้ามาจีบแน่ค่ะมักอายุหันละ
คู่ที่สอง
ถึงไรอดทาสักดินาใดถึงชนชั้นล่างแค่ประชาไทย คนเรารักกันอยู่ที่ใจ เงินทองหาได้มันก็
ที่สาม
รักแล้วไม่เทได้ไหม อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉัน ห่วงเธอที่
คู่ที่สี่
เป็นไงเป็นกันจะลองให้ได้รู้ เตรียมตัวรับมือให้ทันพวกคนเจ้าชู้ต่อไปจะ